มรัชวิน จิตไม่ตั้งมั่นและจิตไม่ถึงฐานเป็นอย่างไรครับ <coughs> เอ่อมันคืออันเดียวกันนะ จิตไม่ตั้งมั่นหรือจิตไม่ถึงฐานคือเป็นเรื่องเดียวกัน จิตไม่ตั้งมั่นก็คือ ก็ต้องรู้จักจิตตั้งมั่น <laughs> จิตตั้งมั่นคือจิตที่ไม่ไม่ถลำลงไปหาอารมณ์ ก็ต้องทำความรู้จักศัพท์สองศัพท์ จิตกับอารมณ์นะ จิตคือสภาพที่รู้ รู้อะไรอันนั้นก็เป็นอารมณ์ อารมณ์หมายถึงสิ่งที่ถูกรู้โดยจิต มีอะไรบ้าง เป็นรูปธรรมก็ได้ นามธรรมก็ได้นะ อารมณ์เนี่ยนะ อารมณ์เนี่ยจะเป็นสมมุติบัญญัติก็ได้ เป็นนิพพานยังได้นะ เป็น จิตก็ได้ เป็นเจตสิกได้ เจตสิกก็คือเป็น เวทนา เป็นกิเลสก็ได้ เป็นกิเลสก็ได้ มัน มันสามารถที่จะรู้จิตเมื่อกี้ก็ได้ จิตเนี่ยนะเป็น จิตเนี่ยเป็นสภาวะรู้ และจิตเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นมาแล้วรู้อารมณ์แล้วก็ดับไป แล้วก็ ส่งผลให้จิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วรู้อารมณ์แล้วก็ดับไปนี่นะ เพราะนั้น ถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตกับอารมณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย การทำการทำกรรมฐานแบบให้จิตสงบแบบทั่วๆไปที่เขาทำกันก็คือ เอาจิตไปอยู่กับอารมณ์จิตจิตรู้อารมณ์ใดเนี่ยนะก็รู้อารมณ์นั้นต่อเนื่องนานๆก็คือ จิตเกิดดับใช่ไหมก็จิตเกิดขึ้นมารู้อารมณ์นี้แล้วก็ดับไป อารมณ์ก็ดับไปด้วยนะ แล้วจิตเกิดขึ้นมาก็รู้อารมณ์นี้แล้วก็ดับไป ก็กลายเป็นจิต ที่รู้อารมณ์เดิมๆซ้ำๆต่อเนื่องยาวนานนะ จะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อว่ามันมีความสุขอยู่กับการรู้อารมณ์นี้ สมมุติว่ารู้ รู้แสงแดงๆเนี่ยนะ รู้แสงแดงๆก็ ลืมตามอง จิตดวงหนึ่งรู้แล้วก็รู้ต่อดูต่ออย่างเงี้ยนะมันมีความพอใจในการรับรู้ที่แสงอย่างนี้ ก็ ก็อาจจะบริกรรมในใจไปต่อด้วยก็ได้ว่าสีแดงสีแดงนี้ก็ได้นะ <coughs> แต่ถ้ามันไม่ต่อเนื่อง สีแดงสีแดงแล้วไปคิด ไปคิดเรื่องอื่น <coughs> คิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะที่มันผิดไปจากสีแดงนี้ก็คือเผลอหรือหลง ก็รู้ว่าเมื่อกี้มีจิตแบบหนึ่งที่ หลงไปคิดคือมันไปหาอารมณ์อื่นนะฮะไปหาอารมณ์อื่นก็รู้ทันว่าอารมณ์อื่นที่ จิตที่ไปรู้อารมณ์อื่นน่ะคือจิตที่เผลอก็รู้ทันจิตเมื่อกี้นี้แล้วก็มีจิตที่รู้นี้ก็ดับแล้วก็มีจิตอีกดวงหนึ่งมารู้ที่นี้ต่อ อันนี้ถ้าจิตถึงฐาน มันหมายความว่า จิตมันไม่ไหลไปหาอารมณ์ จิตไม่ไหลไปหาอารมณ์เนี่ยนะมันจะไม่ใช่เกิดตอนที่ที่ดูแสงไฟนี้ ไม่ใช่อยู่กับอารมณ์สมถะนี้ แต่มันจะเป็นจิตที่เผลอออกไป พอเผลอออกไป จิตที่เผลอเป็นอีกดวงนึงแล้วนะจิตที่อยู่กับแสงสีแดงนี่เป็นดวงหนึ่ง จิตที่เผลอไปก็เป็นอีกดวงหนึ่งเป็นอีกขณะหนึ่ง แล้วถ้ามีจิตรู้ขึ้นมาจิตรู้ก็เป็นอีกขณะหนึ่ง นี่ไอ้ตอนรู้เนี่ย ถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลาง ถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลางนะ หมายความว่าไม่เข้าไปแก้ ไม่เข้าไปแก้ไขไม่เข้าไป จัดการอะไรกับจิตเมื่อกี้นี้ มันจะกลายเป็นจิตที่รู้อยู่เฉยๆไม่เข้าไปแก้ มันกลายเป็นจิตตรงเนี้ยรู้แบบ อยู่กับฐาน ไม่ถลำลงไปหาสิ่งที่รู้ อย่างนี้ก็เรียกว่าเกิดจิตตั้งมั่นคือจิตรู้อยู่เฉยๆไม่วิ่งไม่เคลื่อนไปหาสิ่งที่รู้ หรือถึงฐานก็คืออยู่กับฐานมันไม่ไปหาอารมณ์ที่ถูกรู้นั้น มันอยู่ตรงนี้มันรู้อยู่เฉยๆอันนี้เป็น เป็นวิธีฝึกทำให้จิตตั้งมั่นหรือจิตถึงฐานเกิดขึ้นมา มีจิตตั้งมั่นหรือจิตถึงฐานขึ้นมาแล้วมันจึงจะแยกออกว่าอ่าเมื่อกี้ถึงฐานอ่าเมื่อกี้ตั้งมั่น แต่ถ้าไม่เคยมี ประสบการณ์ในการเห็น ในการเห็นแบบนี้นะในการที่เห็นด้วยใจเป็นกลางแบบนี้ มันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันแยกไม่ออก เพราะประสบการณ์ของเราไม่มีอะไรมาเทียบเคียงว่าไอ้ถึงฐานเป็นยังไง และไอ้ไม่ถึงฐานมันเป็นยังไงคือมีแต่ไม่ถึงฐาน มีแต่ไม่ถึงฐานมันคือมีแต่รู้อารมณ์และรวมอยู่กับอารมณ์รู้อารมณ์และรวมอยู่กับอารมณ์ รู้ดอกไม้ก็รวมอยู่กับดอกไม้รู้สีแดงก็รวมอยู่กับสีแดงรู้หนังสือก็รวมไปรวมอยู่จิตก็วิ่งไปหาหนังสือ ประมาณอย่างนี้ มันมันก็เลย อธิบายกันยากนะ ก็ลอง ถ้าจะให้ ง่ายขึ้นก็คือลองมีประสบการณ์สักหน่อยนะ ทำอย่างนี้นะทำสมถะไว้สักอย่างหนึ่ง แล้วพอถ้าเผลอไปแล้วรู้ทัน ตอนรู้เนี่ย ให้รู้ด้วยใจเป็นกลาง แต่จะรู้ด้วยใจเป็นกลางด้วยนะ มันอาจจะทำยากสำหรับคนที่อยากสงบ คนที่อยากสงบเนี่ยนะ พอมันไม่สงบพอเห็นความไม่สงบแล้วมันอดไม่ได้ที่จะไปแก้ อดไม่ได้ที่จะไปจัดการอะไรกับความไม่สงบที่ถูกรู้เมื่อกี้นี้นั้นก่อนจะ ภาวนาหรือก่อนจะทำความสงบเนี่ย บอกกับตัวเองไว้ก่อนบอกใจตัวเองนี้ก่อนว่า ต่อไปนี้นะมันจะสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้มันจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ เราไม่ได้ฝึกให้สงบเราไม่ได้ฝึกให้ดีแต่เราจะฝึกรู้ เราจะฝึกรู้ ทำสมถะไป ด้วยใจแบบนี้ แล้วพอมันเผลอแล้วก็รู้ทัน มันจะรู้ด้วยใจเป็นกลางได้เพราะสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้ประมาณแค่นี้ สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้เหมือนทำวิจัยแค่นี้นะมันก็จะกลายเป็นว่า จะมีจิตแบบที่เรียกว่าถึงฐานหรือจิตตั้งมั่น ที่จะมาเปรียบเทียบได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองและไอ้จิตที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยก็คือ จิตที่ไม่ตั้งมั่นจิตที่ไม่ถึงฐาน <laughs> นะมันต้องมีมาเปรียบเทียบไม่งั้นมัน มันก็บอกไม่ถูก อธิบายไปก็ได้แต่นึกนึกเอาเนี่ยนะมันก็ มัน มันได้แต่นึก <laughs> มันไม่เห็นจริงนะ